Centralchidlom renovate ใหม่เป็นยังไงบ้างเราถ้าเรามาเราชอบยังไง
เราชอบมากครับเพราะว่าเราก็ มาที่เซ็นทรัลชิดลมตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็นี่ก็ครบรอบห้าสิบปีนะครับเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็รู้สึกว่าเขามีการ renovate ที่แบบว่าสุดยอดมากครับโอ้ชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่าห้างแบบดูทันสมัยมากแล้วก็น่าเดินมากๆครับ
ชั้นไหนคือชั้นประจำของเรา
ชั้นเสื้อผ้าครับ
เอา
อ่าแบรนด์ไหนแบรนด์ไหนคะ
ครับ
ต้องแบรนด์ไหน
แบรนด์ไหน
ที่ใส่วันนี้เลยฮะก็หลุยส์วิตตองฮะ
อ่า
เอ๊ะ ถูกต้อง
จ้ะ
เออ
อวยพรเขาหน่อยค่ะ
อวยพรห้าสิบปี
อวยพรจากหน่อย
ห้าสิบปีเขา renovate ใหม่
เซ็นทรัลชิดลม
ห้าสิบปีนะครับเซ็นทรัลชิดลมนะครับก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆเพราะว่า
สดใสกว่าเดิม เอาเรื่องเพลง
เออตอนนี้เขา renovate สวยมากๆครับเป็นห้างที่ใจกลางกรุงเทพที่คุณพลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเซ็นทรัลชิดลมครับ
อ่าเรื่องเพลงมาล่าสุด
ถามเรื่องเพลงเนี่ย
มาริโอลอง จะมีเพลงนะฮะ
ไม่เพลงของจันจีเออเป็นยังไงบ้างเราช่วยอะไรยังไงบ้างกระบวนการ
ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยฮะ
อ้าว
เอาไม่
อ่า
ครับผม
ช่วยช่วยกำลังใจก็ได้ป่ะ
กำลังจำกำลังใจ
ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยโพสให้เขาอย่างเดียวครับ
โอ้เพราะว่ามาทั้งมาทั้งเพลงมาทั้งรูปมาทั้งโอ้
เพลงก็ชื่อสั้นมากครับ
อ่า
ซื่อ
ตั้งแต่เจอรอยยิ้มเธอก็ไม่หลงรักรอยยิ้มอื่นอีกเลย
อันนั้นคืออันนั้นคือเรียงความเรื่องถึง
ครับ ก็ได้หนึ่งเล่มอะ ชื่อเพลง
แต่เขาแต่เราจำได้นี่คือแบบเลิศ
ผมเพิ่งท่องมาตะกี้เพราะผมรู้ว่าพี่จะถาม
จริงปะ
ไม่หรอกครับก็อ่านก็ฟังเพลงเขาอยู่ครับ
เขารู้ เออ
เอ่อเห็นความตั้งใจของเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เรา
ก็เป็นเพลงที่น่ารักมากครับแล้วก็น้องก็แบบร้องออกมาได้ดีเลยครับน่ารักมาก
เออ มันมันเพื่อเราหรือเปล่า รอยยิ้มนั้นเป็นของเราหรือเปล่าหรือว่า
อาจจะมีส่วนก็ได้
หรือว่าเราเป็นรอยยิ้มเขาหรือเขาเป็นรอยยิ้มเรา
อ่า
อันนี้ไม่แน่ใจ
<laughs>
แล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันได้เลยเราได้ฟังแล้ว
น่ารักครับรู้สึกแบบเออชื่นชมครับดีใจกับน้องที่ได้แบบได้ออกเพลงของตัวเองเลย
เออแล้วแล้วมันมีความหมายกับเขายังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
ก็จริงๆน้องก็แบบว่าเขาเขาอยากให้คือมันไม่มีแผนในการออกนะครับแต่ว่าน้องแบบ เร่งทีมงานว่าให้ออกวันเกิดโอ้ให้ได้
หุย
ใช่มันก็เป็นเพลงที่แบบว่าน้องให้เหมือนให้วันเกิด
แล้วแสดงว่าเป็นของขวัญเรา
ใช่
แล้วว่าของขวัญอันอื่นก็ไม่มีให้แล้ว
ไม่มีเพลงนี้ก็พอแล้ว
โอ้โห
ไม่เรียกร้องเลยเหรอ
ฮะ
ไม่เรียกร้องเลยเหรอ
ไม่เรียกร้องเหรอ
ไม่น่าจะเรียกร้องแล้วนะพี่เพลงยาวอยู่
อ๋อชื่อเพลงใช่ไหมชื่อเพลงอะไรนะเมื่อกี้
ใช่ ใช่ชื่อเพลง ฮะตั้งแต่เจอ
ชื่อเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
รอยยิ้มเธอก็ไม่หลงรักเราอะไรอื่นอีกเลย
<laughs>
ดูรวบคำนะดูรวบคำดูรวบคำไม่ไม่พูดชัดเหมือนเมื่อกี้
ฮะ ตั้งแต่เจอรอยยิ้มเธอก็ไม่หลงรักรอยยิ้มอื่นอีกเลย
ลองได้ยังเราลองเราลองได้ยัง
เออร้องได้ไหม
ได้
เฮ้ย
แต่ไม่เอาที่ตรงนี้เลยเหรอ
เอา
อ่ะไม่ใจหน่อย
ไม่ขนาดเล่นละคร
ขอไปหาคีย์ก่อนแล้วกันเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
<laughs>
คีย์ที่เขาร้องมาเป็นคีย์ของน้องเขาของจันจิใช่
ผู้หญิง
เรามีการร้องกับเขาไหมเพราะว่าขนาดละครเขายังมาเป็น acting คู่กับเราซ้อม
ผมซ้อมอยู่พี่รอฟัง
แสดงว่าเราสามารถเอาอีเวนต์มาฟังเพลงได้เลย
เดี๋ยวรอดูเรื่องลิขสิทธิ์ว่าน้องเขาจะเก็บผมหรือเปล่าถ้าน้องเขาไม่เก็บผมจะร้อง
แต่นั้นมันของขวัญเรานะจะเก็บลิขสิทธิ์เหรอ
เออเราก็ต้องมีส่วนที่เป็นเจ้าของหนึ่ง
ต้องลองคุยกับเขาดู
<laughs>
เรื่องเงินเรื่อง
ไม่ใช่เพลงเรา
เออโอ้ไปถามเรื่องหนึ่งเรื่องอายุหลายคนไม่เชื่อว่าเราอายุสามสิบกว่าแล้ว
อันนี้เราก็ไม่ต้องเน้นไหมฮะ
เออ
ไม่ไม่เราเรารู้สึกไงหลายคนตะลึงว่าไม่น่าเชื่อ
เออเพราะว่าดูหน้าเด็กมาก
ก็ดีใจนะครับอาจจะช่วงนี้ตัดผมสั้นฮะ
อ๋อ
ครับอาจจะดูเด็กลง
เออ
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ เราอยู่ลุคไหน เราก็ไม่เคย
รอด
เราก็ไม่เคยพ่ายอยู่ลุคเกษตรกรเราก็ยังรอดเหมือนเดินไฮแฟชั่น
ไปไทยบ้านก็ได้ใส่ใส่เสื้อปุ๋ยยังดูดีอ่ะ
เออ
เสื้อปุ๋ยเขาเท่ฮะ
เออ กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยโอ้อยู่ลุคไหนคือรอดหมด
ขอบคุณเซียนหลังด้วยที่เอาเสื้อปุ๋ยมาให้โอใส่ ครับ
ขอบคุณเจนหลัก
เออเพราะว่าเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เรื่อง
ครับผม ขอบคุณทีมไทยบ้านด้วยฮะที่
เออ
ไม่เพราะอย่างเรื่องอายุอย่างเงี้ยเราอายุมากสุดในบรรดาสามคนแต่หน้าเราอะ
พาผมไปถึง
เด็กสุด
เด็กมาก
ก็คือน้องๆเขาอาจจะลุยไงฮะคือน้องๆเขาอาจจะลุยแล้วก็เขาลุยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออโออาจจะแบบว่าทำงานไม่ค่อยได้โดนแดด
เออ เออ อ๋อเขาอาจจะลืมทาครีมกันแดด
ใช่ เขาเออเขาแพ้แป้งเขาบอก
อย่างเราก็ไม่แพ้อะไรเลยเหรอ
แพ้ก็มีครับมีบ้างครับ
เออ
อย่างเรามีการพบหมอมะเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นหรืออะไรมะนวัตกรรมมะ
เข้าสินค้าเลยนะถ้าพี่อย่างเงี้ย
เหรอ
อ่า
พี่ปูน่ะเหรอ
พี่ปูมานะ ตื่นเช้าเนี่ยดรจิวต้องมา
โอ้
ก็จะเธอชโลมหน้าก่อนให้มันชุ่มฉ่ำจ้ะ
แล้วไงต่อ
ก่อนนอนนี่ก็ดรจิวอีกสักที
โอ้ ก็เลยเป๊ะอย่างนี้
อ่ะในอนาคตสมมติสิบปีผ่านไปเราคิดถึงเรื่องศัลยกรรมมาสำหรับโอเองอะ
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติครับยุคนี้ก็เป็นอะไรที่ นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆมันดีขึ้นเยอะครับผมว่ามันไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกแล้ว
เราอยากทำบ้างไหมสำหรับตัวโอเองหมายถึงอะ
ถ้าถ้าตอนนี้อาจจะยังครับแต่ไม่แน่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนเราดีขึ้นครับ
เออ
อืมโอเค
โอเคขอบคุณโอค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.